ทำไมครูถึงบอกว่างานออนไลน์อ่ะง่ายที่สุดในชีวิตครูแล้ว เราไม่ได้เหนื่อยนะโลกออนไลน์เป็นโลกที่แม่งโคตรไม่เหนื่อยอ่ะจริงๆกราบเลยกราบจริงกราบหลายร้อยร้อยรอบแล้วกราบทุกวันไม่มีวันไหนนะคะที่ชนิตาแดงวิชัยไม่กราบงานออนไลน์ ไม่มีวันไหนที่ชนิตาแดงวิชัยไม่กราบไม่สำนึกรู้คุณคนบนโลกใบนี้ที่เกื้อหนุนเราครูบาอาจารย์เอ่ยทีมงานเอ่ยพ่อแม่เราเอ่ยต้องกราบบอกจักรวาลเลย ไม่เคยเชื่อเลยด้วยซ้ำว่าจะมีออนไลน์อยู่บนโลกใบนี้ ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำทุกคนว่า ออนไลน์มันเกิดมาเพื่อกูนี่ว่า คนป่วยที่หมอไม่รับเย็บ คนป่วยที่มีหนี้เป็นหลายสิบล้าน ทุกคน หอบใบปริญญาไปสมัครงานจะมีใครรับไหม อายุอานามก็40เข้าจะเข้าเลข5แล้ว หอบใบปริญญาฉันจบเกียรตินิยม ฉันเรียนเก่งมาก ถามหน่อยเหอะ ถ้าไม่ใช่ออนไลน์อ่ะ คุณชนิตาจะไปทำอะไร ถ้าวันนี้คุณท้อนะ นู่นไปหาลิง ใครกำลังท้อเรื่องโลกออนไลน์ตอนนี้ไปหาลิง นะคะเอาท้อไปให้ลิง ท้อทำไม ออนไลน์เกิดมาให้เราอ่ะ โอ้โห ทุกคนต้องกราบเขาไม่ใช่ต้องท้อ ขายไม่ได้เลยครูขายไม่ได้วันนี้ไม่ใช่อีก10วันจะขายไม่ได้ขายไม่ได้วันนี้ไม่ใช่อีกเดือนนึงปีนึงจะขายไม่ได้ ครูท้อไม่มีลูกทีม ไม่มีลูกทีมวันนี้ไม่ใช่อีก10วันจะมีไม่ได้ไม่มีลูกทีมวันนี้ไม่ใช่อีก100วันจะมีไม่ได้ อย่าท้อโลกออนไลน์เป็นโลกที่วิเศษที่สุดในชีวิตเท่าที่ครูเกิดมาครูกราบทุกวันจริงๆแล้วเวลาครูไปทำบุญนะทุกคนครูจะนึกถึงโลกออนไลน์คนบนโลกออนไลน์จักรวาลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกสรรพสิ่งที่ทำให้ครูมีวันนี้ คนที่ผ่าตัดรอบ2ไม่ได้แล้วคนที่ไม่รู้ว่าจะไปสมัครงานทำอะไรธุรกิจล้มเงินหมดเป็นหนี้ ร่างกายไปต่อไม่ได้ครูถามคุณหน่อย ถ้าเป็นคุณน่ะจะไปทำงานอะไร แต่บังเอิญคุณโชคดีไงที่ไม่ได้เป็นเหมือนครูไม่ได้ธุรกิจล้มไม่ได้ป่วยปางตายไม่ได้เปลี่ยนอวัยวะ ไม่ได้มีหนี้30ล้านเหมือนครู ออนไลน์คืองานแห่งชีวิตค่ะเพราะถ้าไม่มีออนไลน์ชนิตาไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไร จริงๆค่ะทุกคนนี่พูดเรื่องจริงเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาค่ะออนไลน์เขาเกิดมาเพื่อเรา คุณรู้ไหมว่าถ้าตอนนี้คุณท้อคุณนอยคุณถอยคุณอยู่บนโลกออนไลน์ไม่ได้คุณอายคุณอะไรก็ตาม คนฟังไว้ อีกไม่นานนี้เด็กใหม่มันจะยึดพื้นที่ทั้งหมด เด็กเรียนจบใหม่ไม่มีการไปสมัครงานที่ไหนได้แล้วนะคะ อัตราจ้างไม่มี ข้าราชการคนยังไม่เกษียณ ตำแหน่งเต็ม ปีหนึ่งคุณไปดูเอาเองมีไหมหน่วยงานไหนที่เปิดรับคนจำนวนมากไม่มี มีแต่ถอยคนค่ะ มีแต่จ้างออกค่ะ มีแต่เกษียณก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นครูบอกคุณเลยนะงานออนไลน์เป็นงานแห่งชีวิตของครูจริงๆถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ป่วยเบอร์ครูคุณไม่ได้เป็นหนี้เหมือนครูคุณยังไม่เคยผ่านประสบการณ์อะไรแบบครู คุณอย่าท้อ คุณอย่าท้อโลกออนไลน์เป็นโลกที่สง่างามโลกออนไลน์เป็นโลกที่เราต้องให้เกียรติกันคุณรู้ไหมครูรักโลกออนไลน์ให้เกียรติโลกออนไลน์เคารพไม่เคยโพสต์ลบๆ ไปดูครูได้เลย ครูเริ่มต้นจากการเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ไม่มีคนรู้จักเลยเป็นเจ้าของแบรนด์ใต้ดินนะคะก็คือไม่มีใครรู้จักมันคือใครแบรนด์นพเก้าคืออะไร คือพูดคำว่านพเก้าเนี่ยงงอะไรของมึงอย่างเงี้ยค่ะขายอะไรชาอะไรสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอวันที่เรามีมากพอความรู้เราเยอะกำไรเรามีกำไรเรามีเงินเรามีสิ่งที่เราเดินทางมาเราเอามาบอกค่ะเราเอามาให้ฟรีค่ะโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยว่าเขาจะชอบเราเขาจะมาขายกับเราครูอยู่ในเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านมาเกือบ5ปีสอนฟรีไม่เคยเก็บค่าคอร์ส original organic ไม่เคยยิง ad แล้วอย่างที่บอกค่ะ ปี66เป็นต้นไปนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ครูบอกเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นไว้ไม่ดีชีวิตข้างหน้าเราจะดีได้ยังไงอย่ากลัว การอยู่บนโลกออนไลน์จงรักการอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะเพราะโลกออนไลน์ บอกเลย เสน่ห์เยอะมาก